ครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงฆ์ ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระที่อ่านในอนาคตการนี้เถิด สาธุ น้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจ เอ้า น้ำฝน <laughs> ตกที่ไหนก็ท่วมนะ พายุก็ผ่านมาผ่านไป เอ้าว่ากันไป ระมัดระวัง ระมัดระวังภัย ระมัดระวัง น้ำท่วมเนี่ย ต้องคอยระมัดระวัง จะได้ยังไงจะให้พลาดไม่ได้ เดี๋ยวเสีย ข้าวของที่มัน ชำรุดเลยนะ พังไปหมดอ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องคอย ระมัดระวังนะครับ เพื่อนครับพี่ครับน้องครับ บอกเตือนกันทุกวันนะ เราต้องช่วยกันดูแลสอดส่อง ยามน้ำท่วมเนี่ย ผมบอกให้เลยไม่มีใครเป็นพี่ไม่มีใครเป็นน้องหรอก นะ เป็นพวกเดียวกันหมด เพื่อนกันหมด ไม่มีใครใหญ่กว่าใคร เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะมันอดไปด้วยกันนะ แย่ไปด้วยกันนะ ร้านอะไรก็ราคาร้านขายอะไรก็ค้าขายใหม่ได้อะไรก็ไม่ดี เนื่องจากว่า เกิดน้ำท่วมไง นะ ทำให้ เสียหายนะ เพราะฉะนั้นต้อง คอยระมัดระวัง คอย เป็นห่วงเป็นใยกันใช่ไหม ดีกว่าไม่ได้ ทำอะไรเลยนะ นะรู้ก็ต้องรีบบอกเนี่ยเอาหมาแล้วน้ำนะคอยกันนะ คอยระวังนะเดี๋ยวจะท่วมนะเดี๋ยวจะอะไรนะต้องคอยอย่างนี้นะ บอกกันนะเพื่อนนะพี่นะไม่ใช่โอ้โหอยู่แล้วเงียบกิ๊บไม่ใช่ไม่รู้เรื่องอะไร อ้าวพระองค์แรกสวยงามเลยนะครับพระสวยรวยไม่เลิก ลงสนาม นานๆจะเปิดเจอ ก็องค์นี้แหละนะ จัดอยู่ในระดับเงินพระ สี่จี เนี่ยแต่ว่าเนื้อนี้หายากเนี่ย หลายอยู่ หลายหมื่นหลายพันอยู่นะมั้งนะ ว่างั้นนะนะ อ้าวถ้าองค์อื่นก็ว่าไปนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ชมรายการกันมาโดยตลอด นะช่วงไม่กี่ปีนี่ก็จะเอ้ยไม่กี่วันนี่ก็จะออกพรรษาแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ไปขนมขยาศาสตร์ ข้าวต้มมัดก่อนเนี่ยเดี๋ยวขยาศาสตร์ แล้วก็ไปไอ้อะไรนะไอ้ องค์นี้เนื้อขาวนะแก่งนะ องค์นี้นะแพงนะผมเคยขายไปองค์ละหลายตังค์ให้เขาบูชาไปนะ เป็นพระเหมือนเก่าเนื้อยุคเก่านะ แต่พิมพ์จะออกไปทางพระพิมพ์สี่จีนนั่นแหละอ้าว วัดระฆังโกสีตารามอ่ะดูเนื้อขาว ดูเนื้อดำเนี่ยแตกต่างกันเลยเนี่ย ดำสวยเลยนะครับ อือหือนะ ข้างหลังเนี่ยมีตานี่สำคัญด้วย ตาราชกร ในยุคของ รัชกาลที่สี่ บอกตรงเลยนะอ้าวได้ให้ดูดำแล้วก็ต้องมีเนื้อแดงเอาเนื้อแดง ผงตะไบทองเอา ถามกันจังเลยผงตะไบทองเกิดขึ้นได้ยังไงก็เกิดจากที่เขาไป ขูดรัชกาลที่สี่ก็สั่งบูรณาการใหม่ ไปขูดมาจากพระที่ชำรุดผุพัง ขูดมาเสร็จก็เอานำมาทองมา โรยเก็บเอาไว้เนี่ยก็มาทำพระยุคในยุคของท่านเนี่ย ที่สามที่สี่แล้วก็ทองมาตะไบ ทองที่เอามาเนี่ย มาเป็นแผ่นแล้วก็มาทำให้เป็นเนี่ย ตีให้แตกเป็นเส้นแล้วก็มาโรยเนี่ยนะ ผงตะไบทองอ้าวเนื้อแดง เนื้อดำ แต่เนื้อขาวเนี่ยหมดไปแล้วมั้ง ไม่มีนะไม่ค่อยไม่เห็นเจอเลย นะมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งชอบอยู่นะ ผมก็หาให้เขาจ้างเลยไม่เจอ นี่ตะไบทองเหมือนกันนะ ทองเยอะมากนะ ตรงนี้สวยดูทองเป็นเส้นเส้นเส้นเลย แต่ทองเก่านะไม่ใช่ทองใบใหม่ๆอันนี้ก็จะออกขาวนวลๆนะเอาองค์นี้นะ นวลนิดนึงมีองค์เดียวเนี่ยหลงมาเนี่ยหยุดอยู่เนี่ย ใบทองกันนะ ครับก็ ชมมาเรื่อยๆเหนื่อยก็หยุดชมนะครับอ้าวนี่ ให้ชมกันเอาดำอีกองค์เอานี่นี่เอา อ้าวดำแต่ไม่มีตะไบนะองค์นี้ผงใบลาน <laughs> วันนี้ให้ชมของดีๆกันทั้งนั้นนะ ครับ ดำสวยงามผงใบลานนี่เอาใบลานเก่าๆ ที่เขาผุพังแล้วนะมาเผา เอานี่ไม่ต้องดูใบลานแล้วดูเนื้อทองคำไปเลยดีกว่าฮะ ง่ายๆไปเลยดีกว่าไม่ต้องไปแยะยนกัน พิมพ์เกตบัวตูมนะทองคำหายากมากมากมากไม่ใช่เจดีย์นะเดี๋ยวให้เดียเกตบัวตูมอ่ะ ดูซ้ายดูขวาดูด้านดูหลัง อ่าไม่มีพิมพ์ นะเกตบัวตูมนะดูดี เป็นทองเลยนะตรงนี้นะ อ้าวนี่นี่นี่อ้าว แดงปัดเดี๋ยวรักเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วตรงนี้ดูรักเขานี่นะ เนื้อในนี่ขาวโบ๊ะเลยนะจะบอกให้ <laughs> ว่ากันไปเถอะ เราจัดให้ชม ตามคำขอ ขอกันมาพอสงไม่จัดไม่พลาดหรอก อืม นี่เห็นไหมขาวโบ๊ะเลยไหมเนี่ย นะ เออ เอา ลงรักปิดทองสักองค์ดูทองเก่าเนี่ยนะลงรักก็ปิดออกมาจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะพี่นะน้องนะ เออดูพระวันนี้เชียร์พระเลยเว้ยกู สนั่นเลยเว้ย ดูพระกัน พระจะดูได้จะไปดูชีนางงามแล้วจะแบกกูเนยเลยนะบอกให้เนี่ย เออเอาแต่ใบทองถ้าจะหลุดออกจากบล็อกเลยนะทองนะเอาเนี่ยเนี่ย ลงรักบดีลงรักปิดทอง อ่าอ้าววันนี้ครับ ขอบคุณน้ำใจไมตรีผู้ใหญ่ใจดีอ้าว ไก่จะทอดกฐินบ้านผมขายเครื่องกฐินเยอะนะบอกให้มาซื้อมาชมไอ้นี่กันนะ เครื่องกฐินบ้านผมบ้านเลย มาดูนะครับ ชอบใจอย่างไหนอะไรยังไงก็มาดูเครื่องกฐินกัน กฐินสามัคคี เอาตะไบทองอีกองค์หนึ่ง เริ่มจากมีบาตรตาลปัตรนะ บาตรตาลปัตรแล้วก็พระไตรจีวรนะ บาตรตาลปัตรพระไตรจีวร แล้วก็มี นี่ตะไบทองทองเยอะนะองค์นี้นะ องค์นี้ไม่มีทองนะองค์นี้สวยเนื้อหนึบนุ่มอ่ะ บาตรตาลปัตรพระไตรจีพระไตรจีวร แล้วก็ จะมี บาตรปัตรพระไตรจีวรแล้วก็จะมีนี่ไอ้ ไอ้ ธงจระเข้นะมีธงจระเข้นะ ทอดกฐินต้องมีธงจระเข้นะอ้าวนี่ฐานแซมลงรักปิดทอง องค์นี้ก็เรียกว่าเนื้อแก่งเป็นหินนะ ฐานแซมมีด้วยกันตั้งเจ็ดแปดพิมพ์นะ ท่านต้องเลือกดูว่าชอบพิมพ์ไหนอะไรยังไงนะ อ่านี่พิมพ์ที่หนึ่งนะฐานแซมนะ อ่าดูพิมพ์ที่สองอ่าดูพิมพ์ที่สอง อ้าวนี่แตกต่างกันนะอ้าวนี่พิมพ์ที่สอง ปลีกจะฟ้างหน่อยนะพิมพ์ที่สองนะขากระดกนิดเดียวนะบอกให้ หูเล็กข้างหูใหญ่ข้างหนึ่งนะอ้าว ผงสีขาวนี่คือผง นะพิเศษจากองค์สมเด็จโตนะอ้าวพิมพ์ที่สามอ้าวนี่นี่มาอีกพิมพ์แล้วนี่ฮะ ฐานแซมนะอ้าวดีครับนะ เนื้องดงามสวยจริงๆนะ ให้ดูหลายพิมพ์เลยฐานแซมนะเยอะนะพระพรสงฆ์ แบ่งให้ทุกคนที่มีน้ำใจ กระซิบกระซาบบอกมาได้ทุกคนอ่ะพิมพ์ที่สี่อ่ะ อ่ะพิมพ์ที่สี่เอามาอีกแล้วพิมพ์ที่สี่เนี่ย นะนี่นะฮะ พระมีเส้น พิเวาสนาวิ่งขึ้นตรงชิ่วเลยนะพิมพ์นี้นะฐานแซมนะ โอ้ยเยอะไม่ต้องเก้าพิมพ์นะเจดีก็ต้องเก้าพิมพ์ฐานแซมก็หลายพิมพ์นะอ้าว พิมพ์ที่ห้าเอามาอีกองค์นี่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 เอานี่ฐานแซม อุ้ยองค์นี้ฐานคู่แล้วเนี่ยไม่ใช่ฐานแซมเอานี่บางขุนพรหมที่เนี่ย ไปหยิบพระบางขุนพรหมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขออภัย เอาวัดระฆังก่อน เอามาอีกองค์แล้วนี่ฐานคู่บางขุนพรหมนะ เอามาดูว่ามันอยู่ในกล่องเนี้ยผมหยิบส่งลงมาให้ ถูกใจก็ศูนย์แปดหกศูนย์หนึ่งแปดสามเจ็ดสองหก อ่าบางพรหมอีกองค์หนึ่งนะฐานแซมนะแต่ฐานคู่นะ โอ้ศูนย์แปดหกศูนย์หนึ่งแปดสามเจ็ดสองหกนะทักทายกันมาชอบตรงไหนก็นะครับวันนี้ขอบคุณน้ำใจไมตรี ผู้ใหญ่ใจดีหยิบยื่นน้ำใจนะ บุญไม่มีขายอยากได้ก็สร้างกันกันเอาเองบาทตรปัดพระไตรจีวรสัพพทน นะพานแว่นฟ้านะจะเอาแบบไหนมีหมดนะเครื่องกฐิน สามัคคีของพรสงฆ์นะบอกก่อน บ้านพรสงฆ์มีทุกอย่าง นะเครื่องนุ่งห่มสังฆภัณฑ์สังฆทาน ทุกชนิดเลยนะโฆษณาร้านเราวันนี้ นะ เรียกว่าโฆษณาร้านนะ นี่แก่งเป็นหินเลยนะพระในองค์นี้นะ เก่างามากๆเนี่ย ความแก่งเนี่ยไม่แพ้ใคร นะครับ เนื้ออมเหลืองก็เรียกว่าชิ้นควักออกไปทางทักทองนะสี หลังกระดาษด้วยอ้าว ดูพิมพ์ที่เศษสักองค์อ้าวสวยงามวัดระฆัง โกสิตารามนะในยุค ของรัชกาลที่สี่โอ้สวยงามองค์นี้นะ เล่นเป็นพระยุคต้นได้เลยสบายมาก แล้วแต่ความ นิยมชมชอบนะ นะครับ นี่พรสงฆ์จัดให้ชม โอ้ไม่มีอย่างนี้เห็นแล้วก็ชื่นใจ สักองค์จะประคุณเลยอ้าวมาอีกแล้วพิมพ์ลุงพุทธ <laughs> อืมเป็นพิมพ์เขาแต่เนื้อไม่ใช่เนื้อก็ไปอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้เนื้อไปทางน้ำตาลข้างหลังมี หนอนด้นด้วยนะอ้าว เอาเรียนรู้กันไปเอามาอีกองค์แล้วฐานแซมพิมพ์สุดพิมพ์ที่ห้าในองค์นี้นะเอา ขากระดกโอ้วันนี้เจอแต่ฐานแซมเลยยังไง เอาฐานแซมนะจะบอกให้ก็ได้เป็นยังไงนะ ฐานแซมก็เรียกว่ามีพระฐานแซมแขวนไว้ สมัยสมเด็จพระพุทธจารย์โตได้พูดเปรยไปว่าไม่มีหมด มันเหมือนกับว่า บุญก็ไม่มีหมดทานก็ไม่มีหมดเกื้อหนุนกันอยู่ตลอด จะอดก็หมดอะไรก็เพิ่มขึ้นมาเหมือนมันแซมอยู่ตลอดเวลานะ ไม่มีชุดไม่มีทรงดวงก็จะดีอยู่ตลอดคงที่คงวา แค่นี้ก็พอใจแล้วคนเรานะคงที่คงวา นะทุกอย่างดี หมดอ่ะเขาเรียกว่าทำท่านทำไว้เนี่ยให้สำหรับคนที่ มีความปรารถนาแบบนั้นฐานแซมเนี่ย พิมพ์พระประธานใหญ่ทำไมเขาหากันนะเอาไหนดูจะบอกให้ ทำไมเขาหาพิมพ์พระประธานใหญ่กันเนาะหากันจังเลยเนี่ยองค์อย่างองค์เนี้ยเนี่ยอ้าวพระประธานใหญ่ โอ้โหองค์นี้ก็เป็นแสนแสนนึงอะเนี่ยองค์สุดท้ายองค์รองมาเนี่ยเนี่ย ตามประแสนไม่ขายนะองค์นี้นะ พระประธานใหญ่แฝงเนี่ยก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นองค์ประธานเป็นองค์ครู เป็นผู้ใหญ่นะมีบารมี สมเด็จโตท่านก็พูดท่าน หรือว่าพวกเซียนเขาตั้งขึ้นมาก็ไม่รู้นะ พระประธานใหญ่เข้าใจเรียก พิมพ์นิยมพิมพ์เจดีย์พิมพ์ปกโพ เขาก็เขียนไว้ในตำราอยู่นะก็เลยมาตั้งกัน นะครับเอาวันนี้ขอทุกท่านโชคดีนะ มีความสุขคิดอะไรสมความมุ่งมา่ปรารถนา ไม่ต่ำฝักคน จะไม่จนฝักใครนะ ให้ร่ำให้รวยจะเป็นเจ้าคนนายคนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็เรียกเนื้ออะไรรู้ไหมเนี่ยฮะ ไข่นกกระทาเนี่ยดูลายนะ อ้าวทำไปเล่นมันนะ เอานี่พิมพ์พระพุทธนี่นี่พิมพ์พระพุทธสวยงามมากเลยนะ นะหายากพระพิมพ์ออกไปทางวัดโสธรเห็นไหมล่ะ ไปทางวัดพระแก้วออกไปทางนั้นนะสวยเนี่ยเขาเรียกว่าพิมพ์พระพุทธ งดงามดีจะมีผงพิเศษของสมเด็จโตทั้งนั้นนะพระเอานี่ พิมพ์นิยมพระประธานใหญ่เอาเนี่ย ดูพิมพ์ให้ได้ก่อนขั้นแรกแล้วมาดูเนื้อกัน พรสงฆ์ก็ตามคำลาเขาแหละนะ เอาวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขเนี่ยไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร คิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนานะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาพรสงฆ์ มาโดยตลอดนะ ได้เงินปลาแล้วก็จะทำตามเจตนารมณ์ขั้นแรกเลยก็คือ เป็นทานเลี้ยงอาหารสุนัขจรจัด หลายร้อยตัวนะ ที่จะเลี้ยงไม่ไหวแล้วเนี่ยใช้เงินเยอะจังเลย เงินก็หมดนะ หาเงินถ้าจะเอานี่ลงรับปิดทอง ใช้ค่าแรงค่าจ้างเยอะแล้วเงินก็เยอะไปตัวเองก็ เซฟไม่อยู่แล้วเนี่ย โอ้หมดที่พึ่ง ภรรยาก็เสียก็ต้องจ้างคนมาหุงอีกนะโอ้โหยาก เหนื่อยมาก นะจ้างเขานะเดี๋ยวนี้ไม่มีใช้ฟรีเขาเลย รถกับรถเราจ้างเขาขับสองร้อยถ้าต้องจ้างคนตักข้าวอีกสองร้อยเพราะหมาเยอะทำคนเดียวไม่ไหวเหนื่อย นะครับ ตังที่เหลือก็จะไปสร้าง สมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม สองนะวัดระฆังสอง เขาเรียกว่าวัดบางหลวงหัวป่าล้างนะพรสงฆ์จะไปร่วมสร้างกับเขาในทอดกฐินสามัคคี สร้างสมเด็จโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกหน้าตักกว้างสิบเจ็ดเมตร สูงยี่สิบห้าเมตรสร้างพระอุโบสถ กว้างสิบสองเมตรยาวสิบห้าเมตรแล้วก็สร้างหอกรองหอระฆังอยู่ซ้ายขวาแล้วก็มาสร้างกุฏิสงฆ์ด้วยนะครับวันนี้พรสงฆ์ก็ จะร่วมทำบุญมั่งนะทำทานอย่างเดียวก็ไม่ไหวทำบุญด้วยทำทานด้วยควบคู่กันไป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับ ในช่วงนี้ก็พายุ ถ้าหมดแล้วก็อย่าลืมงานบุญงานกุศลสามัค กฐินสามัคคีกันนะที่ตามพรสงฆ์ว่ามีบาตรมีตาลปัตรพระไตรจีวรสัพพทนหมอนมุ้งธงไอ้เค ทุกอย่างเลยหลายๆอย่างนะร่วมเป็นองค์กฐินสามัคคีกัน แต่ละวัดแต่วัดบ้านท่านอยู่ตรงไหนใกล้บ้านไหนก็ไปวัดบ้านไปบ้านเรานะ ดูพื้นถิ่นบ้านเราให้ดีก่อนนะ เราตายแล้วก็ไปวัดข้างบ้านถ้ายังไม่ตายทำบุญทำกุศลก็วัดบ้านเราได้เลย นะครับอะไรจะไม่ ต้องไปไกลมากหรอกวัดทำตรงไหนก็ได้บุญเท่ากันหมดโชคดีมีความสุขมากๆนะครับพรสงฆ์ยังทำข้างบ้านพรสงฆ์เลย เขามาสร้างอยู่หลังวัดอยู่หลังบ้านห่างกันไม่ถึงกิโลเนี่ยเดินไปก็เจอแล้ว ก็เลยต้องสร้างทีแรกก็ไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปทั่ว ก็หลังๆมาก็เริ่มทำจากบ้านเราก่อนแล้ว บ้านเราทำให้สะอาดก่อนเนาะทำให้ดี นะ ดูแลพ่อแม่ด้วยความกตัญญูกตเวทีอย่าลืมนะ เด็กน้องหนูๆคุณพี่คุณพ่อนะพ่อแม่เนี่ย พระอรหันต์เลยบ้านเลยจะนะจะบอกให้ ใครที่ได้ดูแลพ่อแม่ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งโอ้ชื่อพี่แอดขออนุญาตออกเพื่อดูคุณพ่อคุณแม่อายุเก้าสิบฝาไปไหนไม่ได้เลยดูแลคุณพ่อคุณแม่นะ นั่นแหละความกตัญญูกตเวที ดีเลิศเหมือนดูพระอรหันต์เลยนะยังไงก็ ทุกเราก็นะเผื่อเราแก่ไปลูกๆมันจะดูแลเราบ้าง นะครับ น้ำบ่อน้ำคอเป็นรองน้ำใจอย่าลืมพระอรหันต์พระในบ้านพระคุณพ่อพระคุณแม่ ผู้มีกระคุณทั้งหลายเลยหลายคนหลายๆท่านเลยนะ ที่มีน้ำใจไมตรีต่อกันโชคดีมีความสุขนะครับปลอดภัยจากพายุฝน นะ ทุกอย่างเลยนะครับสวัสดีครับ